สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยภูมิใจนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขัน ในศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมวยรายการนี้นะครับทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย มวยเริ่มทำการแข่งขันในเวลาเที่ยง ยี่สิบ นะครับแล้วก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง สาม นะครับในเวลาเที่ยง ยี่สิบ เช่นกัน ก่อนจะไปฟังนะครับรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ฝากไว้ด้วยนะครับมวยพักยก หนึ่งหนึ่งแปด มวยพักยก หนึ่งหนึ่งแปด เป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเรทราคาดีที่สุดในชั่วโมงนี้นะครับ อ, ออกตัวได้ทุกยกเล่นง่ายสมัครง่ายๆเพียงแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ไปดูคู่แรกครับเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์เจอกันกับลักภูหลวงเดชเพชรสีทองในพิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์เพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ครับปีนี้ สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรมวยปทุมธานีซ้อมค่ายมวยชห้าพยัคฆ์ประเภทติขวาต่อยขวารุนแรงเหลี่ยมหักเททิ้งดีอาวุธหนักแรงทุกลูกหน้าเสือแข็ง ฟอร์มหลังชนะน็อกยกสี่ซุปเปอร์น้อยเดชเพชรสีทองที่ราชดำเนินนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เก้าสิบแปด ปอนด์ก็มีชนะคะแนนเพชรดอลลาร์สบริสุทธิ์นะครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อยไว้ เก้าสิบสอง ปอนด์ ส่วนลักภูหลวงเดชเพชรสีทองปีนี้ สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรมวยจังหวัดเลยทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเดชเพชรสีทองนะครับเป็นมวยฟอร์มสดจังหวะฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดแม่นคมไล่แขนแทงยัดไส้แรงฉลาดหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยดีเหลี่ยมเชิงจัดจ้านฟอร์มหลังนะครับก็ชนะคะแนนทันเทพต่อรามินทาที่เวทีมวยกองทัพอากาศ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก้าสิบเจ็ด ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยกสามไม้แหลมท่าแสยาสัตว์ ที่เวทีมวยกองทัพอากาศเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์คู่นี้ผมคาดว่าเลทจะเปิดที่ลักภูหลวงเป็นต่อในราคา ราวๆสิบเก้านะครับทัศนะชอบที่ลักภูหลวงเดชเพชรสีทองนะครับกำลังสดกำลังห้าวชนะติดต่อกันมาหลายไฟที่สำคัญหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยก็ดูว่าจะดีกว่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะ เพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ไปได้ครับไปต่อกันที่คู่ที่สองของการถ่ายทอดสดศิลาเงินลานนาโฮมสเตย์ เจอกันกับวูคองพักยกสองสี่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ศิลาเงิน ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรมวยพัทลุงสองที่ค่ายมวยชอชนะชัยนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่อง สาดแข้งต่อยหมัดนำวงในขวางหน้าแทงยัดไส้แข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดีขยันออกอาวุธฟอร์มหลังชนะคะแนนเพชรกันตังใหญ่เชสิฟุตที่อ้อมน้อยนะครับเจ็ดมกราคมหกหก หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เพชรน้องยกสามซิมงเอวาสปอร์ตยิมที่ราชดำเนินครับ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ส่วนวูคองพักยกสองสี่อายุ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรมวยปทุมธานีซ้อมค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์มวยเข่านะครับที่อาวุธมีทุกลูกนะครับวงนอกได้วงในดีดักสาดแข้งต่อยหมัดแม่นคมดักเสียบดักแทงดีขยันออกอาวุธปลายมีขึ้นตลอดต่อยหมัดฟันศอกคมลูกชายของเจริญวิทย์เกียรติบ้านช่องนะครับ ฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนพรพิทักษ์สจโต้งปาจีนที่ราชดำเนินครับ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์แพ้คะแนนแสงเทียนจิ๋วทีเด็ด เก้าสิบเก้า ที่กองทัพอากาศ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์คาดว่าเลทจะเปิดที่ศิลาเงินลานนาโฮมสเตย์ในฐานะที่เก๋าเกมกระดูกมวยประสบการณ์ดีกว่า เป็นต่อในราคาราวๆ สิบเอ็ด แปด นะครับศิลาเงินจะได้เรื่องของกระดูกความเก๋า ประสบการณ์การผ่านมวย แล้วก็อาวุธนะครับก็ดูจะรุนแรงกว่าส่วนวูคองนะครับเป็นมวยที่น่าจับตามากเป็นมวยฝีเป็นมวยเข่านะครับออกแนวเชิงฝีมือจัดจ้านนะครับมีทั้งวงนอกมีทั้งวงในคู่นี้นะครับผมออกออกลองไปที่วูคองพักยก สอง สี่ จะชนะศิลาเงินลานนาโฮมสเตย์ครับ เพชรปวลิต ที บี เอ็ม ยิมเจอกันกับพายพยัคฆ์สอสมหมายเป็นคู่ที่สามคู่เอกประจำสัปดาห์นี้พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์เพชรปวลิตปีนี้ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรมวยนครศรีธรรมราชซ้อมที่ ที บี เอ็ม ยิมนะครับมวยเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดนำขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นบูดูดันปลายแข็งแกร่งอาวุธรุนแรงทุกลูกฟอร์มหลังแพ้คะแนนสิงห์อุดรกอซอยตันที่ราชดำเนิน สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์แพ้คะแนนโผลพลชัยที่อำเภอบ้านแพ้วนะครับ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ส่วนพายพยัคฆ์สอสมหมาย ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ร้อย ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรมวยนครศรีธรรมราชซ้อมที่เอนนี่มวยไทยนะครับประเภทมวยเข่าอาชีพเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดล็อกลัดและเด้งตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูดุดันขยันออกอาวุธหลานชายของนพรัตน์เกียรติกำธรแพ้คะแนนคอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมนะครับที่อ้อมน้อย ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์แพ้คะแนนเขาผ่องศักดิ์พิญโยที่ราชดำเนิน ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์คู่นี้นะครับชอบไปที่พายพยัคฆ์สอสมหมายจะชนะเพชรปวลิต ที บี เอ็ม ยิมไปได้ครับคู่ที่สี่ปิดท้ายนะครับก่อนจะไปว่ากันฝากสปอนเซอร์อีกรอบหนึ่งมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเลทราคาดีที่สุดในตอนนี้ออกตัวได้ทุกยกสนใจอยากเป็นสมาชิกเพียงแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด ไม่แอดดำหน้าด้วยนะครับ สีพิเล็กเกียรติเพชรเดชะเจอกันกับก้องเมืองไทยสพงษ์อมรในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เป็นคู่ที่สี่สีพิเล็ก สิบเก้า ปีมวยพัทลุงซ้อมค่ายมวยเกียรติหมู่ห้าประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธมีทุกลูกเตะต่อยรุนแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่ง ต่อยหมัดฟันศอกคมลุ้นนับน็อกได้ล่าสุดชนะน็อกยกสี่ยอดยออนามันที่ราชดำเนิน ยี่สิบ กรกฎาคม หกห้า หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ส่วนก้องเมืองไทยสพงษ์อมร สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรมวยสตูลซ้อมสพงษ์อมรเป็นมวยอ่าเป็นมวยเข่านะครับอาวุธมีทุกลูกได้ทั้งวงนอกได้ทั้งวงในติต่อยรุนแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรง ฟอร์มหลังแพ้คะแนนเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยที่เวทีรังสิตเมื่อวันที่ หก มกราคม หกหก หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนเมืองชัยศิษย์กำนันหนึ่งที่ราชดำเนิน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกห้า หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์คู่นี้ผมชอบไปที่สีพิเล็กเกียรติเพชรเดชะจะเป็นฝ่ายพลิกเอาชนะก้องเมืองไทยสพงษ์อมรนะครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ในสัปดาห์นี้นะครับก็ขอบคุณแฟนมวยที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ